ก่อนไปชมคลิปก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์กันให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะวันนี้ก็จะมารีวิวให้ฟังนะคะในหัวข้อนะคะ พาลูกนะคะเเดินทางไปต่างประเทศนะคะ พาลูกขึ้นเครื่องบินนะคะครั้งแรกนะคะ สิ่งที่แม่ๆจะต้องรู้นะคะ แล้วก็เตรียมตัวนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ เราพาลูกเดินทางไปฝรั่งเศสนะสองคนนะคะ ก็คือคนโตก็สี่ขวบนะคะ แล้วก็ส่วนตัวเล็กก็จะอายุครบหนึ่งขวบพอดี ถ้าใครอยากไปฝรั่งเศสนะคะ ก็จะมีหลายสายการบินนะคะ ที่บินตรงไปลงที่สนามบินปารีสนะคะ อย่างเช่นนะคะแอร์เอ่อไทยแอร์เวย์เนาะ แล้วก็มีแอร์ฟรานซ์นะคะถ้าสายการบินอื่นก็จะเป็นเอ่อจะเป็น transit นะคะ ก็คืออย่าง เค แอล เอ็ม เนี่ยลงที่อัมสเตอร์ดัมนะคะ แล้วก็สามารถต่อเครื่องนะคะ เครื่องบินจากอัมสเตอร์ดัมประเทศเนเธอร์แลนด์มาลงที่ปารีสได้นะคะหรือว่าจะไปสายการบินแอมิเรตก็ได้นะคะ ก็จะไปต่อเครื่องที่ดูไบนะคะสายการบินนะคะหลักๆนะคะที่ส่วนใหญ่ที่เราไปนะคะก็คือ Air France กับ เค แอล เอ็ม อ่ารอบนี้ที่เราไปนะคะก็คือลูกคนเล็กเขากำลังอยู่ในช่วงที่แบบว่ากำลังหัดเดินได้นะคะ บางทีก็จะงอแงก็จะไม่ยอมเดินติดอุ้มอยู่นะคะ เราก็เลยใช้เป็นเป้อุ้มเด็กนะคะ ส่วนคนโตนะคะสี่ขวบเราจะให้ใช้เป็นเอ่อเป็นกระเป๋าล้อลากนะคะที่เป็น Best Box นะคะของ Jet Kid นะคะ ก็คือจะให้คนโตนั่งในนั่งตรงกระเป๋าล้อลากนะคะ ส่วนตัว Best Box นะคะก็สามารถเอาขึ้นเครื่องได้ค่ะ มันสามารถใส่ในช่องสัมภาระเอ่อที่เก็บข้างบนได้นะคะ แต่ก่อนที่จะเอาไปนะคะ เราก็มีการเช็คกับสายการบินก่อนเลยว่าทั้ง Air France ทั้ง เค แอล เอ็ม นะคะว่าไซส์ของเอ่อ Best Box ตัวนี้ค่ะ สามารถเอาขึ้นเครื่องได้ไหม ถ้าใครไปสายแบบการบินอื่นนะคะ ก็จำเป็นนะคะจะต้องเช็คกับสายการบินก่อนนะคะ เพราะว่าแต่ละสายการบินเขาก็จะเออมีเงื่อนไขข้อกำหนดแตกต่างกันนะคะ อย่างบางสายการบินเขาก็จะระบุยี่ห้อไว้เลยนะ ถ้าบ้านไหนสะดวกที่จะใช้รถเข็นเด็กนะคะ ก็ได้นะคะ แล้วแต่ความสะดวกแล้วแต่วัยของลูกนะคะแล้วเข็นเด็กไปนะคะ ก็สามารถเอาขึ้นเครื่องได้นะคะ แต่ก็ต้องเช็คกับทางสายการบินก่อนนะคะ พวก dimension ของรถเข็นเด็กก่อนนะคะ ว่าสามารถนำขึ้นเครื่องได้ไหมนะคะ เวลาที่เช็คอินที่สายการบินนะคะ ก็ทางที่ดีนะคะ ขอ tag นะคะติดรถเข็นเด็กด้วยนะคะ เพราะว่าเราเคยเช็คอินเนาะ แล้วเหมือนกับว่าทางเจ้าหน้าที่เขาไม่ได้ติด tag ให้เขาบอกว่าเออไม่จำเป็นต้องติดไป boarding ถึงถึงหน้า gate เครื่องบินนะคะแอบถามหา tag ว่าอ่ะไม่มี tag เออติดรถเข็นเด็กหรออะไรเงี้ย เพราะพอรถเข็นเด็กอะค่ะถ้าถ้าเออขนาดที่ใหญ่ที่ไม่สามารถเก็บในช่องเออเก็บสัมภาระข้างบนได้นะคะเขาก็จะเอาไปโหลดใต้เครื่องนะคะ แล้วเวลาที่เราถึงเอ่อปลายทางอะค่ะ หรือ transit ที่ที่สนามบินไหนนะคะเขาก็จะเอารถเข็นมาเตรียมไว้ให้ที่หน้า gate นะคะ ฉะนั้น tag ติดรถเข็นอันนี้สำคัญนะคะก็คือต้องมีนะคะ ถ้าเป็นกับ Air France นะคะเขาจะมีถุงพลาสติกนะคะเพื่อคุมนะคะเอ่อตัว เอ่อรถเข็นเด็กให้นะคะ แต่ถ้าบินกับ เค แอล เอ็ม เขาจะไม่มีถุงพลาสติกให้นะคะอะพอมาถึงวันที่เดินทางจริงๆนะคะแล้วก็เช็คอินกับทางสายการบินปกตินะคะ ก็เช็คอินเสร็จนะคะ ก็สำหรับเอ่อใครที่มีเด็กนะคะ หรือว่าเป็นคนท้องนะคะ ก็สามารถใช้เอ่อ fast lane ได้นะคะ ก็ fast lane จริงๆ ก็คนเยอะนะ ไม่ใช่ว่าคนน้อยนะ คนเยอะเหมือนกันนะคะ ถ้าเป็นช่วงที่แบบว่าคนเดินทางเยอะๆนะคะ เราจะได้เอ่อเอ็กซเรย์นะคะ พวกกระเป๋านะคะ ก็ถ้าใช้เป้อุ้มเด็กนะคะ ก็ต้องเอ่อ เอ่อถอดพวกเป้อุ้มเด็กนะคะ ใส่เอ่อเครื่องสแกนนะคะ แล้วส่วนคุณลูกนะคะ อุ้มลูกนะคะ เดินผ่านเครื่องสแกนได้นะคะ ส่วนถ้าเป็นรถเข็นเด็กนะคะ ก็ต้องเอาเด็กออกก่อนนะคะ แล้วก็เอารถเข็นนะคะ เข็นเข็นผ่านเอ่อเครื่องสแกนนะคะ ก็เอ่อแนะนำนะคะ ถ้าสมมุตินะคะ ถ้าเราไปกับเด็กๆนะคะ ที่ต้องเอ่อมีนมนะคะ ทั้งนมกล่องนะคะ ทั้งเอ่อนมผง น้ำต้มสุกนะคะ หรือว่าจะเป็นพวกอาอาหารนะคะ ที่เป็นของเหลวนะคะของเด็กนะคะ น้ำดื่มของลูกนะคะ ก็อะไรที่เป็นของเหลวของลูกนะคะ ก็คือเราแพ็คใส่ถุงซิปรวมกันเลยนะคะ เวลาที่เราเอ่อเปิดกระเป๋าเอามาสแกนนะคะ ที่จุดสแกนมันก็จะง่ายนะคะ แล้วก็เร็วด้วยเนาะอ่ะพอสแกนเอ่อพวกสัมภาระเสร็จนะคะ เราก็นะคะเอ่อผ่านนะคะจุดพิธีตมนะคะ ใครที่เอ่อพาลูกนะคะ เดินทางมาต่างประเทศครั้งแรกนะคะเอ่อเจ้าหน้าที่นะคะเขาก็จะขอเรียกดูนะคะ พวกสูติบัตรของลูกด้วยนะคะ แล้วก็เอ่อมันก็จะมีเอ่อสแกนลายนิ้วมือเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็จะมีถ่ายรูปของลูกด้วยนะคะ ก็แนะนำนะคะ ถ้าใครพาลูกไปต่างประเทศครั้งแรกนะคะ ก็ต้องเผื่อเวลา ถ้ามากับลูกก็ยิ่งสัมภาระเยอะเนาะ ทั้งสแกนกระเป๋าเสร็จอ่ะไปผ่านพิธีตมต้องถ่ายรูปต้องสแกนนิ้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเผื่อเวลาในการเออมาถึงสนามบินหน่อยนะคะอ่ะพอผ่านตมเสร็จปุ๊บนะคะ เราก็จะมาถึงในโซนของ Duty Free เนาะพวกช้อปปิ้งอะไรต่างๆ ผ่าน Duty Free เสร็จเนาะถ้าใครนั่ง First Class หรือนั่ง Business นะคะ ก็สามารถไปที่ตาม Lounge นะคะของสายการบินได้นะคะ ไปที่บินนะคะของเรานะคะ ตอนเช้านะคะ สิบเอ็ดโมงครึ่งนะคะ ก็ สิบเอ็ดโมงครึ่งมันก็จะเป็นช่วงเวลาที่แบบว่าเออลูกเล่นนะคะ ลูกตื่นเนาะถ้ามีเวลานะคะ ถ้ายังไม่ถ้ายังไม่เริ่ม boarding นะคะ ก็จะให้ลูกวิ่งเล่นให้แบบว่าใช้ energy เยอะๆนะคะ แล้วก็กินให้อิ่มนะคะ แล้วก็เพื่อที่จะไปหลับบนเครื่องบินนะคะ ถ้าบินไปฝรั่งเศสนะคะ เวลาที่ฝรั่งเศสนะคะ จะช้ากว่าประเทศไทยประมาณ ห้า ชั่วโมงนะคะ มารอบนี้นะคะ ก็เลือกที่นั่งนะคะ เป็นที่นั่งแบบ bulkhead นะคะในเป็นที่นั่ง section แถวหน้าสุดนะคะ ที่ติดผนังกั้นนะคะ ผนังกั้นของ kitchen นะคะ เป็นแถวหน้าสุดที่ให้มีพื้นที่ให้เหยียดขาไปข้างหน้าได้นะคะ ก็คือเป็นครั้งแรกที่เราจองเลือกที่นั่งแบบนี้นะคะ ลูกหนึ่งขวบเนี่ยอยู่ในวัยที่กำลังอยากเดิน อยากเล่น อยากยืนเล่นนะคะเราก็เลยเออลองดูเอ่อที่เอ่อที่นั่งตำแหน่ง bulkhead นะคะ ปกตินะคะที่นั่ง bulkhead แบบนี้นะคะ ถ้าผู้ใหญ่เอ่ออยากที่จะนั่งแถว bulkhead ตรงนี้นะคะ เราก็ต้องเสียเงินเพิ่มถ้าเป็นตั๋วผู้ใหญ่นะคะ ถ้ามีเด็กนะคะ ก็คือตอนที่เราจองค่ะ เราเลือกตั๋ว economy ปกตินะคะ แล้วเราก็เออโทรโทรเอ่อ request กับสายการบินว่าโอเคขอขอเป็นแถวเอ่อที่นั่งแบบ bulkhead นะคะ ข้างหน้าเพราะว่ามีเด็กด้วยค่ะ ก็คือถ้าตอนนั้นที่เรา request นะคะ ถ้ามีที่นั่งว่างนะคะ ตรง section นั้นก็คือเขาเขาก็จะเออล็อกนะคะ ที่นั่งไว้ให้เรานะคะ เพราะว่าเรามีเด็กนะคะคือคือไม่ไม่ต้องเสียเงินเพิ่มนะคะนะคะ เด็กที่อายุไม่ไม่เกิน สอง ขวบนะคะ ก็จะได้บินฟรีนะคะนะคะไม่ต้องเสียค่าตั๋วเนาะเพราะว่าเด็กเขาจะนั่งเอ่อบนตักเรานะคะ แต่ว่าอาจจะเสียแค่เอ่อเสียแค่ tax นะคะ ก็คือไม่ไม่กี่บาทเนาะแต่ถ้าเป็นเด็กที่เกิน สอง ขวบไปแล้วนะคะ ก็คือก็ต้องเสียเอ่อค่าตั๋วนะคะ แต่ว่าไม่ได้เสียเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ แต่ว่ามันก็จะเกือบเกือบเนาะ ก็คืออย่างของลูกเราเอสี่ขวบเนาะก็จะเสียค่าตั๋วประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของค่าตั๋วของผู้ใหญ่นะคะ ของเด็กนะคะที่เป็นตั๋วฟรีนะคะก็คือเอ่อไม่มีอาหารเสิร์ฟให้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นเด็กโตที่เราเสียค่าค่าตั๋วค่าที่นั่งนะคะ ก็คือจะเขาจะมีเอ่อเมนูอาหารของเด็กให้นะคะ ก็ส่วนของคนเล็กเนี่ยเราก็ต้องแบบว่าเตรียมอาหารอาหารไปเองเนาะมาส่วนของเอ่อ bassinet นะคะจะต้องการที่ bassinet นะคะเป้เป้นอนของเด็กนะคะ เราก็ต้องเลือก section ที่มันเป็นแถวข้างหน้านะคะ ที่สามารถวางเอ่อเป้นอนของเด็กได้นะคะ หรือว่าถ้านั่งเอ่อ business ก็ต้องเป็นแถวที่ วางสามารถวางเป้ของเป้นอนของเด็กได้นะคะ เป้นอนของเด็กนะคะ สามารถที่จะ request จอง bassinet ได้ แต่ bassinet นะคะ คือเราจองปุ๊บ มันก็อาจจะไม่ได้ทุกครั้งนะคะ เพราะว่าเขาจะเรียงตามเอ่อ priority นะคะ สมมุติเราจองปุ๊บณสถานการณ์จริงนะคะ ก็คือเหมือนกับว่ามีการเอ่อจองเกินจำนวนที่เขามีอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะเรียงตาม priority อายุของเด็กนะคะ สมมติว่าเด็กเด็กเอ่อเด็กคนไหนอายุน้อยกว่าก็จะได้เป้นอนไปมากกว่าเด็กที่มีอายุมากกว่านะคะ ตัวเป้นอนของเด็กนะคะ ต้องเป็นแบบว่าเด็กที่เล็กจริงๆนะคะ ถึงจะยอมนอนเนาะเพราะว่าถ้าเด็กเด็กโตหน่อยอย่างว่าเออเด็กโตหน่อยอย่างที่ว่าที่เริ่มดิ้นที่เริ่มผิกเนี้ยค่ะเขาจะไม่ค่อยไม่ค่อยนอน มันก็จะมี max load เหมือนกันนะคะว่าเออน้ำหนักห้ามเกินเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ความเออสูงของเด็กต้องห้ามเกินเท่าไหร่นะคะ แล้วก็อันนี้แล้วแต่สายการบินนะคะ ก็ต้องไปเช็คเอ่อเงื่อนไขเอาเข้าจริงๆนะคะ เราอะมีจองเหมือนกันนะ แต่ว่า เอาเข้าจริงๆ คือเขาเขาอยากนอนกับเรามากกว่าเนาะก็คือนอนมาตัก นอนมันตักเราอุ้มนอนนะคะ เขาจะชอบแบบนั้นมากกว่านะคะ หรือไม่ก็นอนราบนะคะ เอาหัวไปทางพ่อนะคะเอาขามาทางแม่อย่างเงี้ยค่ะ เขาจะชอบนอนนอนแบบนี้มากกว่าเนาะอ่ะพอถึงเวลาเครื่องขึ้นนะคะ เขาจะมีนะคะเออเป็น belt นะคะ belt สำหรับเด็กนะคะ ก็คือเออของผู้ใหญ่ก็จะมี belt ตรงเก้าอี้อยู่แล้วเนาะเขาแล้วเขาจะมี belt ของเด็กนะคะ ให้คล้องอีกทีนะคะจะรัดตัวเออลูกอีกทีหนึ่งนะคะ เครื่องขึ้นทีนี้เด็กเด็กเขาจะชอบหูอื้อนะคะ เราก็จะให้กินน้ำกินนม กินขนมนะคะ แล้วแต่เนาะเพื่อที่ว่าเออเขาจะได้กลืนน้ำลาย เพื่อที่ว่าไม่ให้หูอื้อนะคะ แต่ว่าถ้าเด็กโตก็บีบจมูกแล้วก็ให้เขากลืนน้ำลายเองได้นะคะเครื่องขึ้นประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่งใช่ไหมเอ่อพอเที่ยงครึ่งเขาก็จะเสิร์ฟอาหารให้นะคะ ลูกกินข้าวเสร็จอะไรเสร็จนะคะ ก็จะปล่อยให้เล่นนะคะ ซึ่งถ้าบิน flight กลางวัน คุณแม่ก็ต้องทำใจนะคะ เพราะว่าคือ flight บินมันค่อนข้างนานนะคะ ก็คือ flight บินจริงๆอ่ะจากกรุงเทพไปฝรั่งเศสเนี่ยมันประมาณ สิบ ชั่วโมง ไม่รวม boarding ไม่รวมรอเครื่องนะ สิบ ชั่วโมง แล้วของเราอ่ะเราต้องไปต่อที่ลียองอีกประมาณ สอง ชั่วโมงนะคะ ก็คือมันค่อนข้างที่จะ flight นานเนาะ ทีเนี้ยถ้าบินกลางวันว่าเด็กที่ขวบหนึ่งเนี่ยขวบสองขวบเนี่ยกำลังแบบว่าไม่อยู่นิ่งเนาะอยากอยากจะเดิน อยากจะทำนู่นทำนี่จับนู่นจับนี่เนาะพอกินอิ่มปุ๊บเขาก็จะเล่นเนี่ยเขาก็จะเล่นข้างหน้าของเขานะคะเดินไปเดินมา พอเบื่อปุ๊บก็จะเดินออกไปข้างนอกตามทางเดินอะไรเงี้ยเราก็ต้องพาไปพาไปเออเดินไปที่ห้องน้ำเดินไปที่ kitchen บ้าง เดินไปเล่น กับเด็กคนอื่นบ้างเวลาเจออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เออพาเดินพาอุ้มนะคะเหมือนกับว่า เออในช่วงกลางวันเนี่ยคือมันต้อง ต้องทำกิจกรรมเยอะมันไม่เหมือน flight บินกลางคืนเนาะที่เป็นเวลานอนของเขาอะเนาะกินเสร็จประมาณบ่ายโมงครึ่งใช่ไหมจริงๆค่ะเออเวลานอนของเขาก็จะประมาณเนี้ยสองโมงครึ่งสามโมงแต่ที่เนี้ยเขายังไม่หลับเพราะว่ามันเขาเรียกว่าอะไร alert เนาะแม่กับพ่อก็คือเหนื่อยเนาะว่าเออกว่าที่จะ ยอมนอนกว่าจะกว่าที่จะเหนื่อยประมาณแบบว่าเกือบเกือบสี่โมงแบบว่าลูกคนโตก็คือแบบว่าเออให้นอนไปก่อนเลย ส่วนลูกคนเล็กนี่ก็คือสลับกันกับพ่อเครื่องออกตอน สิบเอ็ดโมงครึ่งที่ไทยนะคะ ถ้าเป็นเวลาฝรั่งเศสมันก็จะประมาณหกโมงหกโมงเช้าของที่ฝรั่งเศสเนาะเราบินไปถึงที่ปารีสนะคะ ประมาณสองทุ่มของที่เวลาที่ฝรั่งเศสนะคะแล้วที่ไทยก็จะประมาณตีหนึ่งนะคะเออจากปารีสนะคะเราต้องไปต่อที่ลียองนะคะ ก็คือเครื่องจะออกจากปารีสประมาณสามทุ่มนะคะ ถึงลียองประมาณสี่ทุ่มครึ่งนะคะ ก็จะประมาณเวลาตีตีสองตีสามครึ่งของที่ไทยนะตอนบินไฟไฟเล็กนะคะ ลูกก็นอนบนเครื่องบินนะคะ เพราะว่าเหนื่อยกันมากเนาะ เพราะว่ามันเป็นเวลาตอนตอนกลางคืนแล้วเนาะ จะรอกระเป๋าอีกก็เกือบเนี่ยนะเสร็จห้าทุ่มกว่าแล้วพอกลับบ้านนะคะเราก็ให้ลูกนอนอีกนะคะเออรวมๆแล้วนะคะในการใช้เวลาเดินทางจากที่ไทยนะคะรวมๆกันแล้วก็จะประมาณสิบเจ็ดชั่วโมงนะคะก็เวลาบินจริงๆนะคะมันก็จะประมาณสิบสองชั่วโมงนะคะส่วนไอ้อีกห้าชั่วโมงก็คือเป็นช่วง boarding เป็นช่วงว่าเอ่อรอ transit เครื่องอะไรพวกเนี้ยค่ะก็ flight มันค่อนข้างที่จะนานนะคะนะฉะนั้นในการถ้าถ้าไปกับลูกนะคะก็คือ เอ่อลูกจะเหนื่อยแน่นอนนะคะแล้วก็หิวนะคะก็เอ่อพยายามเตรียมของนะคะเตรียมของกินนะคะเตรียมของใช้นะคะถ้ายังใส่แพมเพิร์สอยู่ก็คือต้องต้องเผื่อแพมเพิร์สมีสต็อกแพมเพิร์สไว้เลยเนาะอะไรที่จะจำเป็นสำหรับลูกเนาะกว่าที่จะถึงเนาะก็ ถ้าใครพาลูกไปต่างประเทศก็ต้องทนนิดนึงนะคะกับการที่ว่าเออใช้เวลาเดินทางนานนะคะเนี่ยไอ้สามคืนแรกที่เราไปถึงที่ที่ต่างประเทศนะคะสามคืนแรกจะเป็นในช่วงเวลาของเอ่อ jet lag นะคะคือในการปรับตัวของเวลาที่นู่นเนาะก็คือเขาจะตื่นเร็วนะคะเพราะว่าเวลาที่ไทยมันจะที่ไทยเวลาที่ไทยมันจะเร็วกว่าใช่ไหมพออยู่พออยู่ที่ฝรั่งเศสนะคะเขาก็จะตื่นเร็วเนาะตื่นประมาณแบบว่าเอ่อตีสี่ตีห้าอะไรเงี้ยเอ่อของที่เวลาที่ฝรั่งเศสนะคะเตรียมใจเผื่อนะคะ <laughs> ในเรื่องของอาการ jet lag ของลูกนะคะที่ลูกจะตื่นเร็วเนาะแต่พอวันหลังๆนะคะเขาก็จะเริ่มแบบว่าเออตื่นช้าขึ้นตื่นช้าขึ้นแล้วก็พยายามตื่นให้เขาตื่นช้าขึ้นนะคะมันแล้วมันก็จะปรับปรับปรับได้เองหนึ่งก็จะเป็นรายละเอียดนะคะสิ่งที่แม่ๆต้องรู้เนาะเมื่อพาลูกไปต่างประเทศนะคะจะเป็นยังไงเนาะส่วนคลิปต่อไปก็จะเป็นบรรยากาศนะคะเวลาที่ลูกอยู่บนเครื่องบินนะคะเป็นยังไงเนาะก็สามารถไปติดตามดูคลิปต่อไปได้ส่วนใครนะคะถ้าอยากรู้นะคะว่าเอารถเข็นเด็กขึ้นเครื่องบินทำยังไงนะคะเอกสารลูกที่ต้องเตรียมนะคะเวลาเดินทางไปต่างประเทศมีอะไรบ้างเนาะแล้วก็ของใช้ที่จำเป็นที่ต้องเตรียมขึ้นเครื่องนะคะมีอะไรบ้างเนาะเออเนื้อหาพวกนี้ค่ะก็สามารถไปติดตามดูคลิปย้อนหลังได้นะคะที่เราทำไว้นะคะแล้วก็มีทำทำแยกเอาไว้ให้ต่างหากนะคะก็หวังว่านะคะคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับแม่ๆนะคะฝากรบกวนกด subscribe กันให้ด้วยนะคะขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์กันให้ด้วยนะคะ